สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ตอนเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้า เราเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ หน้าบ้านลุงนะครับ โจกกอกครับโจกกอกนะ โอ้ เป็นไฟฟ้าป่ะเนี่ย ไฟฟ้าป่ะพี่หรอ จี๊ดนะครับ ลองเล่นใหม่นะครับ ลูกพี่อ๋อ
เอามานี่
หาแล้ว ทำอะไรครับ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาสักคลิปหน่อยตอนเช้า ทำอะไรเนี่ย
อะไร
ฮะ โจ้ซุ่มทำอะไรครับ อ๋อแต่งปกเอ้ยแต่งคลิป
ก็ เต้นเล่น
ฮะ
เต้น วีสีเพลง
เอาไปร้อยกล้วยป๋าจิมมี่กินก่อนนะครับ ร้อยกล้วยครับกินกล้วยตอนเช้าๆนะครับ ร่างกายจะได้สดชื่นนะครับ พี่เสือไปใส่ปะ ตามหาพี่เสือเห็นพี่เสือไหม
ไม่เห็นนะ วันนี้ไปไหน
ก็หน้าบูดแตะเศร้าเลยเนี่ย หน้าบูดแตะเศร้าแท้ สวัสดีครับ
หนูยิ้มคนเดียวเขาก็ว่าหนูบ้า
สวัสดีครับไอเดีย พี่พงศ์สวัสดีครับ สักคลิปหน่อยสักคลิปหน่อยตอนเช้า
ร้านใหม่ หรือร้าน
รัด โม่ไหมบ่ ปรับปรุงภูมิทัศน์ มาเอาเลยเอาเลยเฮ็ดเลยผมให้เองหรอก ไอเดียยิ้มอะไรครับ รออะไรวะ งานในชุดเชลซีนะครับวันนี้ ครับไปทางไหน
ยับยัง
ฮะ
ยับยัง
ยับได้
ยับ เดี๋ยวพาขึ้นไป
อ๋อเดี๋ยวไปไว้ข้างหน้า เราไปบังเป็นกระบังแดด ขยันมากนะพี่พงษ์ ไปใจเช้าเลย ลุงก็ไลฟ์สดอยู่ในบ้านครับ ยังไม่ออกมา อืม ปู่ปาริจิตตอนเช้านะครับ บรรยากาศสวยมากนะครับ โอเคบรรยากาศตอนเช้าให้ดูนะครับ สักคลิปนะครับ ก่อนลุงจะออกมาครับ ตอนนี้ลุงนั่งไลฟ์สดกับป้าอยู่ในบ้านครับ คนดูเกือบสามพันนะครับ เอฟ ซี นะครับ แวะมาถ่ายรูปนะครับ กับปู่ปาริจิตนะครับ แลนด์มาร์คนะครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของ มุกดาหารแน่นอนนะครับ อืม ก่อนไปทำงานนะครับ น่าจะไปทำงานก่อสร้างนะครับ ก็เลยแวะมาถ่ายรูปกับปู่ปาริจิตก่อนนะครับ อืม ดู ดูภาพอยู่ครับว่าพอใจหรือไม่นะครับ ไม่พอใจก็ถ่ายใหม่นะครับ เขามาถ่ายใกล้ๆเหรอครับ ถ่ายใกล้ๆนะครับ
คุณมีวันนี้ได้มาถ่ายรูปกับองค์พญานาค
ครับผม
ญาติยืนค่ะ
ได้ครับ ตามสบายเลยครับ
เดินแรกเลยเนาะ
ได้ไหมมุมนี้ มุมข้างหน้าก็ได้ครับ จะได้เห็นหัวเพื่อน
อ่ะได้เลยเริ่มเริ่มกับญาติ
อืม นี่เป็นบรรยากาศ ตอนเช้านะครับ ตอนเช้าที่ปู่ปาริจิตนะครับ นคราชนะครับ มุมนี้สวยมากครับ มุมนี้ แฟนดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อืมเก็บบรรยากาศยาวๆให้ดูนะครับ อากาศดีนะวันนี้ แดดไม่ร้อนเท่าไหร่ อ้าวมาเจอหมอหนุ่มนะสวัสดีครับ หมอหนุ่มเดิน survey อะไรแต่เช้าเลยครับเนี่ย
ออกกำลังกายครับ
ฮะ
ออกกำลังกายครับ
อือหือ
เพราะปีนี้สี่ห้าแล้วครับ เหมือนอายุยี่สิบเลยครับ
สี อือหือ
พอสาวฝรั่งจะมาหาเนี่ย
เมื่อวานวันก่อนยังเห็นไปเต้ยหน้าห้างอยู่เลยครับ
ครับผม
อือเฟี้ยว
ก็เดือนธันวาจะมีสาวบราซิลมาหาสี่คนครับสาวฝรั่ง
ฮะ
เดือนธันวาครับ
หาใคร
มาจากบราซิลมาหาหมอหนุ่มครับที่นี่ครับ
มานวดเหรอ
สาวบราซิลก็เป็นเพื่อนครับ
อ๋อ
สาวบราซิล อายุประมาณยี่สิบสองยี่สิบสามครับ เพื่อนๆคือเพื่อนๆมันจะมีหลายรุ่น
อ้าวเพื่อนทำไมอายุยี่สิบสามอ่ะหมอหนุ่มสี่ห้าแล้ว
ก็หมอหนุ่ม หมอหนุ่มจะมีเด็กๆทั่วโลกครับเด็กๆก็คือสาวๆที่เป็นเพื่อนหมอหนุ่มนะ
อ๋อ เป็นเครือข่ายเครือข่ายใช่ไหม เครือข่าย
แล้วกันหมอหมอหนุ่มโชว์พวกเอ่อควงไฟกระบองไฟที่ตามหน้าหาด
อ๋อตาม
แล้วก็เป็นบาร์เทนเดอร์โชว์กับ
ตามหาดตามอะไรเนาะ
ใช่ครับมาริโต้มาไทยบัวควายหมอหนุ่มเปิดบาร์ประมาณนี้ครับ
อืมก็เลยจะมีชาวต่างชาติ
ก็เลยมีเพื่อนๆรุ่นเด็กๆสมัยก่อนเมื่อว่าหมอหนุ่มอายุสามสิบใช่ไหม เด็กเขามาเที่ยวสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยเขาก็รู้จักเมื่อก่อนมาแล้ว
อืม
พอเขาโตอายุประมาณนี้หมอหนุ่มก็จะอายุขึ้นไปเอง
ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณหมอหนุ่มครับมามาช่วงไหนนะ
ครับ ครับเดือนธันวาครับ
อ๋อถ้ายังมี
เพราะตอนนี้มันยัง
โควิดโควิด
ใช่ใช่ครับ ธันวาก็คงจะ
ก็รอรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ
จริงๆอ่ะเขาเขาต้องมาประมาณอีกอาทิตย์หน้า ก็เลยคือ cancel เป็นเดือนธันวาอีกตั้งเจ็ดแปดเดือน <laughs> ครับผม
โอเคครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ใส่เสื้อมาที่พีทด้วยนะครับ
<laughs> นี่มี เฮ้ยเกงขาดด้วยเจอเป็นรู <laughs> โดย
อ่าครับ ฮะ
โต๊ะตีเป็นรู
ตอนนี้ก็ ตอนเช้านะครับตอนเช้า บรรยากาศ เย็นนะครับอากาศเย็น ช่างพงก็กำลังปรับร้านนะครับ โอ้ <laughs> ทำอะไรครับสวัสดีครับ เอเดนะครับมาแล้ว <laughs> ไลฟ์สดเหรอ อ๋อเมเดเข้าไปส่องอะไรนะครับ <laughs> นี่ครับเมเดเข้าไปในบ้านแล้วครับลุงกำลังไลฟ์สดอยู่ เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ มีมี เอฟ ซี นะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าให้ไปดูต้นกล้วยเมื่อคืนนะครับที่พี่เสือ จิ้มนะครับว่า มีเลขอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เห็นคอมเมนต์นะครับเห็นมาในคอมเมนต์นะครับ นี่นะครับรอย ไม่รู้ว่ามีเลขอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่ครับจุดหนึ่ง จุดแรกนะครับ มีเลขอะไรไหม เดี๋ยวมือถ้ามือไม่นิ่งต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับจุดแรกมีสองจุดนะครับ นี่จุดที่สองนะครับ เรามือชี้เลยก่อนมือชี้ก็จะได้เห็นชัดนี่จุดแรกนะครับ นี่จุดที่สองนะครับ เห็น เอฟ ซี บอกจะมีตัวเลขนะครับเดี๋ยวก็ ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ พระเอกมาแล้วนะครับพระเอกคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีมีชัยนะครับใครตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
อิหยัง